จะได้ไหม เพราะคนคนนี้จะได้เดินจากไป
โอเคนะครับผมหลายคนบอกว่า
ก่อนจะเดินจากไปมันมีเรื่องราวซึ้งๆมันมีความทรงจำที่ทำให้เรานึกถึงว่ามีความสุขแค่ไหนได้อยู่กับคนคนหนึ่งจะหลับจะนอนกลางคืนตื่นเช้ามีเธออยู่ตรงนี้นับตั้งแต่ตอนนี้ก็คงไม่มีวันนั้นวันที่มีความสุขแต่ตอนนี้มาจากกันเมื่อเธอไม่รักกันแล้วเธอก็ควรจะบอกฉันปล่อยความเหงาความเหงาที่มีให้อ่อนที
ทำไม เนี่ยครับ หลายคนบอกว่า หลายคนบอกว่าโปรแกรมใช้ไม่ได้ใช่ไหมครับ ผมผมอัพลิงก์ผิดครับ ผมผมไปเอาลิงก์เก่ามา เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแจกใหม่นะครับผม นี่นะครับ
ไม่ได้ฉันมา
ตอนนี้ดูนะครับเวลา
แต่พอได้คบแต่ก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกๆเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหม
นะครับอัปเดต เมื่อสี่นาทีที่แล้วนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ อ่าโปรแกรมนี้ครับ พารากอนไว้นะครับผมรูปช้าง กดติดตั้งดับเบิลคลิกแล้วก็เน็กเน็กไปเรื่อยนะครับแล้วก็รีคอมหนึ่งครั้งนะครับผม
เพราะคนคนนี้จะได้เดินจากไป
แล้วก็คลิกขวา
ถึงแม้จะเศร้าเสียใจแต่เตือนตัวเองยังมีพรุ่งนี้และมันจะผ่านไปให้เป็นบทเรียนในชีวิตปล่อยความทุกข์ลอยไปให้ไกลถึงล้อแดงจะลีอย่าไปคิดจดจำจนให้สมองมันเป็นพีจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปีความเจ็บที่หายไปฉันไม่โทษเธอที่ผ่านมาฉันก็ไม่โทษใครเธอเลือกแล้วเมื่อฉันเลือกแล้วมันก็ไม่เป็นอะไรฉันต้องโสดเพราะสวรรค์ลงโทษพวกเราที่
เลือก Terminal แล้วก็ พิมพ์ นี่นะครับผม แล้วก็หาลิงก์ นี่ครับ ลิงก์ลูกค้านะ โอเค แล้วก็คลิกขวาอ่าโอเคแล้วก็กด enter เดี๋ยวผมจะ test สักสิบลิงก์นะครับผม นี่นะ
แรกแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไปทำงานทิ้งให้นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะคนคนนี้จะได้เดินจากไป
รอดูนะครับผม ถ้าเป็นถ้าเป็นตัวเดิมมัน มันจะไม่สามารถรันได้นะครับผม อ่า เดี๋ยวผม test ตัวอย่างตัวนี้ ตัวนี้ของเนี่ยครับเนี่ย ทำงานนะ เดี๋ยวผม test ของเก่าให้ดูนะ ของเก่าจะไม่สามารถใช้ได้นะครับผม นะครับ อันนี้ เมื่อกี้โทเค็นตาย อ่ะ ดูนี่ฮะ
ตอนที่แรกแรกเธอพยายามไม่ได้ฉันมาแต่พอได้คบเธอก็ไม่มีเวลาเธอบอกเหตุผลว่าเธอต้องไป
ตัวนี้ใช้ได้นะครับผม จะช้าหน่อย เนี่ยอันนี้คนคนนี้ใช้ไม่ได้แล้ว
ที่นั่งเหงาอยู่ในห้องตั้งนานช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะคนคนนี้จะได้เดินจากไป
เดี๋ยวผมจะบีบอัดไว้ให้นะครับผม ช้าหน่อยแต่ใช้ได้ ถ้า หนึ่งพัน ซับเดี๋ยวผมแจกเป็นโปรแกรมเลยนะครับผม อีกตัวหนึ่งเร็วมาก
ช่วงแรกแรกเธอลาพักร้อนมาจีบหรือไงไม่ว่าจะเช้าจะสายจะบ่ายไม่เห็นว่าเป็นอะไรเมื่อเธอไม่รักกันแล้วก็บอกตรงๆจะได้ไหมเพราะคนคนนี้จะได้เดินจากไป
ถ้าเกิดทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้เฮ้ย subscribe กันเยอะๆนะคะ ติดตามกันเยอะๆนะ
เนี่ยผมอัพแล้วนะ อยู่ นี่นะครับผม จำกัด
เจ้าให้มันทั้งใจ
แล้ว
ทั้งที่ก็
นี่นะครับผม
เจ้านั้นต้องมี
ทุกคนนะ โอเค
เมื่อใดเจ้าเจ็บ
นี่ครับกับลิงก์
เจ้านั้นหันกลับมา
เดี๋ยวผม
เพราะว่าเขานั้นเฮ็ดให้เจ้า
กดไลค์กดแชร์นะครับ หนึ่งพัน sub เดี๋ยวผมแจกเป็นโปรแกรมนะ ใช้ได้ตลอดเลย
มา
อันนี้ไม่ได้ใช้ วี พี เอ็น นะครับผม เห็นไหม
จะบอกเฮ็ดให้เสีย